สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า พาเลาะพาทัวร์พาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ว่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไปดูอุโมงค์รถไฟรางคู่นะคะ อยู่ที่ผาเสด็จ แต่ว่าทางแยกนี่เฮาที่ตีได้ถามเพิ่นว่ามีสถานีรถไฟผาเสด็จอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไปชมไปพร้อมๆกันเนาะ เส้นทางที่เข้าไปสู่สถานีรถไฟรางคู่ผาเสด็จก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเส้นทางลาดยางนะคะ เป็นเส้นทางลาดยางทั้งสองฟากทางก็จะมีป่าอย่างที่เห็นเนาะ จะเป็นกำแพงด้วยนะคะ จะมีกำแพง เขตนี้ตีก็ไม่เคยมานะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มา ก็เลยจะได้รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตีเองก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ ตีเองก็เท่าที่ถามเพิ่นมาก็เพิ่นบอกว่าให้มาทางนี้ ขับรถไปจนสุดสายทางนะคะ <laughs> ขับรถไปจนสุดสายทางนะคะ เพราะว่ามีทางเดียวที่มานี่ได้นะคะ เมื่อตะกี้เห็นทางแยกเพิ่นเขียนว่าไปเขาหินลับนะคะ แต่ว่าตีเองมาผาเสด็จก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูไปชมไปพร้อมๆกัน บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเนาะ ถนนลาดยางแทบจะไม่มีรถผ่านเลยนะคะทุกคน มีเสาไฟส่องสว่างเป็นลายทางไปตลอด แต่ว่ากำแพงนี่กำแพงอะไรดี ตีเองก็สงสัยเหมือนกันนะ น่าจะเป็นกำแพงบ้านคนหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะเนาะ ก็ดูก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลึกลับมากนะคะ เข้ามาลึกมากเลยนะคะ ก็เพิ่นว่าจากถนนลาดยาง จากถนนมิตรภาพเข้ามานี่ก็ประมาณสัก 3-4-5 กิโลนะคะ เข้าไปถึงข้างในที่สถานีรถไฟผาเสด็จนะคะ มีป้ายเตือนบอกทางขึ้นเขาค่อนข้างที่จะลาดชันด้วยนะคะ มีป้ายเตือนมาตลอดลายทางนะคะ เสาฟืนเสาไฟเข้ามาครบนะคะ มีไฟส่องสว่าง ขับรถตอนกลางคืนก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามีเสาไฟส่องสว่าง แต่ว่าดูต้นไม้นะคะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เข้ามาข้างในวิวก็สวยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีหมู่บ้านเลยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะคะ ก็ข้างๆไปก็น่าจะเป็นแบบเหวอะค่ะทุกคน ข้างซ้ายมือนะคะ ข้างซ้ายมือค่อนข้างจะเป็นเหวนะ แบบเพิ่นเรียกว่าวิ่งรถตามสันเขาหรือเปล่านะคะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ เนี่ยดูป้ายไปพร้อมๆกัน ผาเสด็จสถานีรถไฟ อะไรอ่านไม่ออกนะคะ ก็จะมีป้ายเตือนว่าขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาลงเขาอย่างที่เห็นนะคะ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นบ้านคนเลยค่ะทุกคนเนาะ สถานีรถไฟเพิ่นอยู่ลึกลับมากนะคะ ว้าว มาตรงนี้นะคะ ว้าว เห็นรางรถไฟแล้ว เห็นทางรถไฟแล้ว ก็เป็นภูเขานะคะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน วิวสวยมากๆ เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้ว สถานีรถไฟผาเสด็จหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่ตีได้ถามเพื่อนๆว่าเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในวิ่งไปจนสุดทางนะคะ เดี๋ยวถึง มันเรียกว่าในสถานีรถไฟแล้ว เดี๋ยวเข้าไปถามเจ้าหน้าที่เพื่อนก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าตีเองไม่เห็นอุโมงค์รถไฟรางคู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รถ10 ล้อนะคะทุกคน เห็นสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปจะถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อน เพราะว่าไม่รู้ทาง แล้วก็ไม่ชินทางด้วยนะคะ จับ GPS มาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า GPS จะมาพามาถูกหรือเปล่า แต่ว่าเข้ามาข้างในบอกได้เลยบรรยากาศ ภาพวิวค่อนข้างสวยนะคะ ทุกคน สวยมากเลยนะคะ เป็นภูเขาที่สลับซับซ้อนกัน มีแต่ภูเขาที่อยู่รอบข้างเลยนะคะ แบบคล้ายๆแบบวิ่งตรงกลางอะ วิ่งตรงกลางภูเขาอะค่ะทุกคน แต่ก็ยอมรับว่าการทำถนนหนทางเพื่อเข้ามาได้สะดวกสบายนะคะ ว้าว อันนี้คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ เป็นอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เดี๋ยวถ่ายวิวแป๊บๆนะคะ ก็นี่คือความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่เป็นอุโมงค์อยู่ที่ผาเสด็จนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่ที่ผาเสด็จนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ผ่านมาก็เก็บกับบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ เฮาที่ตีได้ถามเพื่อนนะคะ ถามเจ้าหน้าที่เพื่อนๆว่า ถ้าเป็นอุโมงค์รถไฟรางคู่ผาเสด็จนะคะ ให้ไปที่เขาหินลับนะคะ ตรงที่เพื่อนกำลัง เพื่อนเรียกว่าเพิ่งเปิด เมื่อไม่นานที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็มี เพื่อนเรียกว่ามีฝุ่นละอองเนาะ เดี๋ยวนี้เพื่อนก็คือปิดปรับปรุงชั่วคราวนะคะ ปิดปรับปรุงก่อนนะคะ ปิดปรับปรุงก่อน แต่ว่าเพื่อนยังไม่ทันให้ใช้อย่างเป็นทางการนะคะ ก็คือเพื่อนปิดปรับปรุงแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองก่อนนะคะ แต่ว่าเฮาอีตีถามเพื่อนๆว่า ใช้เป็นบางครั้งคราวนะคะ ใช้เป็นบางครั้งคราวคือ ที่วิ่งได้ก็น่าจะเป็น เรียกว่ารถไฟตู้ รถไฟที่เป็นตู้แอร์ค่ะทุกคนเนาะ ส่วนรถไฟที่ไม่เป็นตู้แอร์เพื่อนว่ายังไม่ให้การ เรียกว่ายังไม่ให้ได้เปิดเข้าไปใช้งานนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นในข่าวเนาะ คือมีฝุ่นละอองกุ้ม เดี๋ยวนี้เพื่อนก็กำลังปรับปรุง แต่ตอนนี้ตีกำลังจะพาทุกคนไปที่เขาหินลับกันก่อนนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางสู่เขาหินลับจริงๆ น่าจะสมชื่อนะคะทุกคน <laughs> เขาหินลับนะคะ ทั้งสองข้างทางมีแต่กำแพง แต่ว่าก็น่าจะเป็นกำแพงโรงงานนะคะ โรงงานจะเป็นโรงงานอะไรบ้างเดี๋ยว เราก็ดูก็ชมกันไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นเองนะคะ แต่ว่ากลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ เป็นกลิ่นแบบประเภท กลิ่นประเภทค่อนข้างแบบกลิ่นเน่าเสียบ้างนะคะทุกคน เป็นกลิ่นค่อนข้างแรง ใครที่จะมานะคะ ใครที่จะมานะคะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาให้ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ กลิ่นแรงมากเลยนะคะ ทั้งขิวแล้วก็กลิ่นค่อนข้างจะแรงนะคะทุกคนเนาะ แถวนี้น่าจะเป็นโรงงานปูนหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงงานปูน แล้วก็น่าจะเป็นโรงงานปูนแหละค่ะทุกคน เพราะว่ามีฝุ่นละอองค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ใครที่จะมาเล่นมาเที่ยว ใครที่จะมาชมนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่านะคะ มีรถ 10 ล้อวิ่งนะคะ น่าจะเป็นโรงงานนะคะ อันนั้นนะคะ จากที่ตีถามแฟนตีคือเพิ่นเรียกว่าภูเขาขยะนะคะ คือน่าจะเป็นขยะที่เพิ่นเอามารีไซเคิลเสร็จแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เพิ่นเรียกว่าโรงงานผลิตน้ำมันด้วย แล้วก็ผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้าที่ใช้เพิ่นเรียกว่าเศษอาหารหรือว่าเศษขยะอะค่ะทุกคน ที่มาผลิตเป็นน้ำมัน แล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ก็ยอมรับนะคะ คนไทย ยอมรับเลยนะคะ คนไทยทั้งเก่งและฉลาด มีความสามารถ สามารถนำขยะมาแปรรูปนะคะ มาแปรรูปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ได้นะคะ ตีเองก็เพิ่งจะมาเห็นอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านตีเนาะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงนะ อยู่บ้านตีนี่ขยะนะคะ ประเภทขวดนี่ก็ได้ขาย ขายเป็นบางอย่างนะ อย่างเช่นขวดน้ำปลานี่ขายได้นะคะ ประเภทขวดเหล้า ขวดเบียร์ ขวดเอ็มร้อย หรือว่าเพิ่นซื้ออยู่ในประเทศไทยเป็นขวดรวมนะคะ กิโลละบาท 50 อะ คืออยู่บ้านตีเพิ่นไม่ซื้อเลยนะคะ เพิ่นจะซื้อแต่ขวดน้ำปลาที่สามารถไปเอากลับคืนไปใช้ เปลี่ยนไซส์คืนใหม่ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรนี้ไม่เอาเลย ประเภทขวดยงขวดยาอะไรไม่เอาเลยนะคะ แทบจะไม่มี เพิ่นจะเลือกซื้อแบบที่มีแบบอย่างเช่นเป็นเหล็ก เป็นโล เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีแต่เวียดล่ะค่ะทุกคนที่มาเลาะซื้อนะคะ แต่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ อันไหนที่เขาไม่ซื้อนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยอะ ขยะประเภทขวดอะไรที่ว่ามีส่วนทิ้งนี่มีน้อยมากเลยนะคะ แต่ว่าบัดทีนี้เป็นถุงยุกถุงยาง เป็นหลายๆ อย่างที่เขาทิ้งในถังขยะนะคะ แต่เพิ่นก็มาแยกนะคะ เป็นการกำจัดขยะไปในตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เท่าที่ตีได้ไปดูในช่อง YouTube เนาะ ที่เพิ่นได้มารีวิวเกี่ยวกับการผลิต นำใช้ขยะที่เราคิดว่าไม่มีคุณประโยชน์ ที่เราคิดว่าเป็นเศษขยะที่ไม่มีค่า แต่กลับมีความหมายนะคะ สามารถผลิตน้ำมัน สามารถผลิต กระแสไฟฟ้าได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน บ้านตี ตีก็ไม่รู้นะ ตีก็จากบ้านมานานเลยเนาะ ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีเลยนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยขยะ แล้วก็การผลิตน้ำมันด้วยขยะนะคะ ตีมาเห็นอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ ก็เท่าที่เห็นคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่ามีคน เพิ่นเรียกว่าเขาใช้ขยะกันผลิตกันทั่วโลกนะคะ อันนี้ตีก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าทั่วโลกเพิ่นจะใช้ขยะนะ การผลิตกระแสไฟฟ้าหรือน้ำมันน่ะ แต่เท่าที่ตีรู้คือบ้านตียังไม่มีนะคะ ยังไม่มีการผลิตแบบนี้นะคะ ยังแม้กระทั่งเศษที่เขาเรียกว่าไม่มีค่าไม่มีอะไรอะ อยู่ประเทศไทยอะ ขวดอะไรเพิ่นก็ขายได้หมดเลยนะคะ ขายได้ ไม่เชื่อคนลาวมาอยู่เมืองไทยนะคะ คนลาวที่มาอยู่เมืองไทยเห็นว่าคนไทยขายขยงขยะอะไรก็ขายได้ พลาสตอกพลาสติกอะไรขายได้หมดนะคะ แล้วทีนี้หลายคนก็จะแปลกใจมากนะคะว่า เอ้า อยู่ที่เมืองไทยนะ เพิ่นสามารถขายได้ด้วยเหรอนะ ทีแรกตีมาอยู่ตีก็งงเหมือนกันนะ จากที่ตีได้ เดี๋ยวนี้โอ้ย ขยะนะ ตีซื้ออะไรมากิน ตีเก็บเมี้ยนขายหมด ขายเป็นชุดๆ ได้ชุดหนึ่งได้เทื่อละก็เป็นพัน บางครั้งอะได้ 400-500 ได้คาบข้าวไปหลายคาบเลยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้นะคะ มาแถวนี้ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ แฟนว่าภูเขาขยะนะคะ อันนี้ตีเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นภูเขาขยะจริงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าใหญ่สูงมากเลยนะคะทุกคนนะคะ กองขึ้นบักใหญ่บักสูงนะคะ แต่เพิ่นก็สร้างกำแพงไว้เนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้คือตีจะพาทุกคนไปสู่เขาหินลับนะคะ ตรงนั้นจะมีอุโมงค์รถไฟรางคู่นะคะ รถไฟรางคู่ อุโมงค์ที่เพิ่นเรียกว่าเพิ่งเปิดใช้ไม่นานนี้แหละค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละ การเดินทางนะคะ ถนนหนทางนะคะ บางจุดบางส่วนเพิ่นก็ยังก่อสร้างอยู่นะคะ เพิ่นยังสร้างไม่เสร็จก็มีนะคะ เพิ่นก็ทำการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ถนนหนทางก็จะเป็นคอนกรีตเข้ามาแบบนี้ บางส่วนที่เพิ่น อันนี้เพิ่นลอกนะคะ เพิ่นลอก เพิ่นน่าจะทำถนนใหม่อีกนะคะเนี่ย เพิ่นลอกถนนปูคอนกรีต ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเข้าเขตโรงงาน น่าจะเป็นเขตโรงงานปูนหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้คือการคาดคะเดาของตีนะ เพราะว่าตีมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะ เป็นการเดาๆ นะคะทุกคน เป็นการเดาๆ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้ หรือว่าตีเดาผิด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ตีเองมาเป็นครั้งแรกก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ จากที่ได้ถามทางก็แล้วกันเนาะ จากที่ได้ถามทางมานะคะ ตีก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพิ่นบอกขับมาจนสุดทาง สามารถทะลุออกบ้าน ออกไปสู่ เพิ่นเรียกว่า ออกชัยภูมิได้เหมือนกันนะ ออกอำเภอเทพสถิตนะคะ ทุ่งกังหันลม ว้าว ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ตีมาเห็นรถไฟนะคะ รถไฟขนส่งสินค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ถึงพ่อใหญ่ด้วยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ รถไฟเมืองไทยนะคะ รถไฟไทยไม่ได้ใช้แค่ให้ขนส่งคนอย่างเดียวนะคะ ขนส่งทั้งสินค้า น้ำมันอะไรได้หมดเลยนะคะ คุณประโยชน์ของรถไฟไทยไม่ใช่มีแค่อย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า